ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมดุ๊ก cast เกมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ หลังจากที่ผมนั้นไม่ได้ cast เกมลงช่องมาเป็นเวลา 3-4 เดือนนะครับ โอเค เอาทำไมผมเกิดมาเป็นอย่างเงี้ย แล้วอันนี้สัญลักษณ์อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เอาทุกคนดูนี่สิครับ ผมเกิดมา แล้วก็เจอเลยน่ะ ไม่มีต้นไม้ผมตกต้นเลย เดี๋ยวมาตรงนั้นจะมีเกาะเราจะเดินลองตูนไปดูนะครับ เฮ้ยมันจะมีสมนี่มาตีปะเนี่ย นั่นคืออะไรอ่ะ ไม่มีเรือไม่มีต้นไม้สักต้นเลยอ่ะ เป็นยังไงดี ผมจะว่ายน้ำไปเลยแล้วกัน เฮ้ยตายแล้ว เจอแต่น้ำแข็งอ่ะ ไม่เจอต้นไม้สักต้นเลย แล้วอย่างนี้เราจะเล่นกันได้ยังไงเนี่ย ก็ต้องขออภัยในเรื่องที่ ภาพกระตุกนะครับ เนื่องจากโทรศัพท์ผมมันกากนะครับ ขอโทษด้วยละกัน เดินมาตอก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  เจออะไรมั่งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกมอะไรครับเกมผีวะเนี่ยโคตรหลอนเลย ต้นไม้อยู่ไหนต้นไม้ ต้นไม้จ๋า ตอนนี้ผมก็เดินมาเป็นเวลาประมาณ1 นาทีแล้วยังไม่เจอต้นไม้สักต้นเลยนะครับ ตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะเจอ เหมือนจะเจอ เหมือนผมจะเจอนะครับ ตอนนี้ หรือเปล่า หรือผมตาฝาดไป <laughs> โอเค สรุปไม่มี โอ้โห เจอแต่หมีอ่ะ โอ้ย ตกน้ำ ทำไม generate world ได้ world นี้วะ <laughs> นี่จะถือว่าหายากนะเนี่ย ก่อน้ำแข็ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้ตายเถอะพระเจ้า ดิฉันมาอยู่โลกนี้ได้ไงเนี่ย ยังไม่ต้นไม้สักต้นเลยอ่ะ ท่านผู้ชมครับดูสิ เฮ้ย ตรงนั้นเป็นทะเลทรายน่าจะเดินไปเจอต้นไม้สักต้นแล้วกัน เฮ้ยหรือเปล่า ไม่ใช่ เฮ้ย ทุกคนผมเจอ กองโจรครับ เฮ้ยปลาหมึกตกใจปลาหมึก ผมจะโดนกองโจรฆ่าตายไหมครับเนี่ย ดูสิข้าวผมก็ไม่มีกินน่ะ เฮ้ยเล่นยังไงอ่ะ ผมคงต้องอ้อมไปนะครับเดี๋ยวมันตี ผมเจอทะเลทรายครับทุกคน เรารอดแล้ว เอาให้ตกน้ำ เราจะเดินอ้อมไปนะครับเดี๋ยวผมโดนโจรตีนตายก่อนนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ว้าวปลาอะไรเนี่ย ไม่เจอโลมาด้วย ไม่โลมามันตีผมวะเนี่ยมันพุ่งมาหา เฮ้ยโลมา ลงน้ำไป ใจเย็นครับพี่ชาย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้ไม่ได้เจอมานาน <laughs> นี่เสียงอะไรอ่ะ นี่ขนลุกนะเนี่ย มายคราฟเป็นเกมเด็กเล่นจริงไหมเนี่ย ผมขนลุกเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคนผมปิดเสียงยังไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยมันจะตีผมปะเนี่ย เฮ้ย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  ช่วยด้วยครับผมจะตาย เฮ้ย ผมอัพเลเวลเหรอ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดตีไปแล้วมันจะกลายเป็นระเบิดเราต้องไปตรงนี้ เฮ้ย โอ้ยเกือบตาย วิทุกคนผมเจอ diamond เอ้ยไม่ใช่ diamond emerald มีอานม้าด้วยเฮ้ยเกาะม้าเพชร ใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งกินจะตาย เราต้องทุบนี่ครับแต่ผมเผลอเหยียบมันจะระเบิดตาย เจออะไรเนี่ยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ มีแต่อ่านมาครับท่านผู้ชมให้ผมกินอ่านมาเหรอหืม โอ้เอาแต่อ่านมาให้จังเลย อุ้ยเจอเหล็ก แล้วก็หนังสืออัพ ปึ๊บ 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 ปึ๊บรูดของครับรูดของยาวๆเลยเจอเหล็ก โคตรโชคดี เฮ้ยอันนี้มันเกะกะจังเลยเนี่ย ด้านใต้มีระเบิดใช่ไหมแต่เราไม่มี pickaxe กันดิ อันนี้ก็รูดแล้ว เฮ้ยมีดอกไม้สักอันเลยเหรอเนี่ย เจอแต่อ่านไม้ ไม่มีอ่ะ ไม่มีไม้สักอันเลย กินอาหารซอมบี้ก่อนละกัน กินอาหารเป็นพิษด้วย ขึ้นไปยังไงล่ะทีนี้โอ้ไม่มี pickaxe สงสัยเราต้องใช้มือทุบแล้วล่ะ เราสามารถเอาใยแมงมุมมาครับเป็นนี่ได้หรือเปล่า นี่ไงทำได้จริงด้วย แต่เราไม่มีไม้ดิทำไงดี เฮ้ยแต่ว่าเป็นพิษ อะไรอ่ะ ขุดบล็อกไปยาวๆครับท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวขุดไปแล้วเจอผีทำไงวะ เอาแล้ววะ ทุกคนผมจะตายในวันแรกไม่ได้นะเนี่ย โอ้ไม่ตายแต่พระเจ้าเสียงผีชัดเจนมากเลย ทุกคนครับผมไม่สามารถออกจากที่นี่ได้อ่ะ มันมีผี เฮ้ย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  วางกล่อง ใจเย็น เนี่ยทุกคนผีที่มันดำน้ำอ่ะ มันขึ้นมาบนบกได้เหรอ แย่นะครับท่านผู้ชม ผมติดอยู่ในนี้ผมไม่สามารถออกไปได้ ผมต้องทำไงดีครับท่านผู้ชม ผมจะฝ่ามันออกไปหรือเปล่า ใจเย็นนะครับพี่ชาย กลับมาทำไมติดครับพี่ชาย โอ้โหดักอยู่ข้างบนซะด้วย ให้ตายเถอะ นี่แน่นี่แน่อยากตายใช่ไหม มานี่มาดิไม่กลัวนะครับ มานี่ ตรงนี้นี่ เพื่อพวกคนผมตีไม่ได้ว่ะ ออกมาตรงนี้ครับท่าน นี่แน่ งงอะดิ งงอะดิ งงอะดิวายงงอะดิ เฮ้ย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  ทุกคนมันมี skeleton อาจจะ ตัวเทียครับผมเหลี่ยม เอาล่ะทุกคนผมไม่สามารถออกไปไหนได้เลยอะ แต่ดูมัน generate world ให้ผมสิมัน generate world มาเป็นเกาะร้างไม่มีอะไรสักอย่างเลย ต้นไม้สักต้นก็ยังไม่มีเลยครับท่าน ผู้ชมทั้งหลาย เฮ้ย ต่อยหัวคมๆ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกลับตกทุกคนเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นครับใจเย็น มันติดกล่องละสิ นี่ ผมเดินขุดไม้สติ๊กมาด้วยว่ะ ไม่คิดว่าจะเจอเหล็กนะเนี่ย ผมเหลี่ยมครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น โอ้ยยิงรัวๆเลยนะเนี่ย ใจเย็นดิ นี่แน่ต่อยหัวคมๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงทุกคนผีที่มันกกปากใส่ผมอะ ถือพวกเอ้ยไม่ใช่ถืออะไรอะ จะหอกโพไซดอน นี่แน่มันปาหอกเป็นหรือเปล่า เฮ้ย ผมโดนผีหลอกครับทุกคนช่วยด้วย ไอ้นี่ก็ยิงยังเลย เฮ้ย อ้าว ตีกันตายเฉยเลย เฮ้ยมีหอยด้วย ตกหอยไปทำอะไรได้วะ เสียง creeper เดินใช่ไหมนั่นน่ะ โอ้เดี๋ยวก็ได้ตอนจบ EP 1แล้วเนี่ย ยังไง creeper จริงด้วย ทุกคนครับผมเจอ creeper มันจะระเบิดผมไหมเนี่ย ขอกินข้าวแป๊บนึง ติดพิษอ่ะ มันติดพิษ ตายแล้วตายแล้ว creeper creeper อันนี้ทำไมไม่ตีผมวะ แกนี่เนี่ย มันตายจังเลยอ่ะ เฮ้ยมันตายยากจังเย็นจัง เดินมาตรงนี้นี่ เดินมาตรงนี้ อุ้ย แกตี เราทำไมอ่ะ ตาย เล่นกับใครมาเล่น ไอ้นี่ก็เหมือนกันเนี่ย เดินมาดิ ทางนี้ เฮ้ย creeper ตุ้ม ไม่ระเบิดไม่ระเบิด ทุกคน creeper มันเหลี่ยมอ่ะ เฮ้ยผมไม่ตายครับทุกคนผมรอดเฮ้ย รอดกระบ้าแล้ว รอดกระบ้าแล้ว ต้องรอให้เช้าก่อนใช่ไหมเนี่ย โอ้มันเป็น part ที่น่าเบื่อมากเลยที่เริ่มต้นมาด้วยการถูกซอมบี้ล้อมเนี่ยเฮ้ยเช้าแล้วครับทุกคนแต่ผมไม่สามารถออกไปได้อะ โอเคละ เตรียมออกไปกัน ผมจะต้องไม่ตายครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยกดผิด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมติดทุกคน เป็นไงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดโอ้ยตายแล้วตู โอ้ยโอ้ยผมตายครับทุกคนผมตาย What the fuck? ผมตายครับทุกคนผมเนี่ยเริ่มเล่นใหม่ อุ้ยเฮ้ย นี่ไงไอตัวนี้นี่หว่าที่ทำให้เราติดสถานะ โอ้ยเดินช้าก็กุดก็ช้า เห็ดตายเถอะโอ้ เกิดมาก็ไม่มีต้นไม้ให้ทำยังไงวะ โอ้ได้รุ่นใหม่แล้วอะ งั้นก็ผมขอตัดจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ